เฮ้ย อายุมากขึ้นทำไมกล้ามเนื้อกูลดลงวะ
ทำยังไงให้มึงกล้ามเนื้อไม่หาย ภูมิคุ้มกันตก ปวดเข่าปวดข้อ ก็คือการที่มึงต้องกินโปรตีนให้ถึงเว้ย 40 อะ ร่างกายแม่งต้องการโปรตีนขั้นต่ำนะเว้ย 1 ถึง 1.5 เท่าของน้ำหนักตัวต่อวัน หมายความว่าไง วันเนี้ยกูน้ำหนัก 50 ใช่ไหม กูกิน 1 เท่าก็คือกิน 50 กรัม ถึง 75 กรัม และกรัมคือเหี้ยอะไรวะ คือไปกินไก่ 75 กรัมเหรอ บอกไม่ใช่ สมมติไก่หนัก 100 กรัมให้โปรตีน 20 ไข่ไก่หนึ่งฟองให้โปรตีน 7 กรัม คิดง่ายๆ ไม่ต้องคำนวณที่ยาก มึงทำมือขึ้นมาแบบนี้เว้ย เนี่ยเนื้อสัตว์ต่อมื้อที่มึงควรกิน แล้วมึงก็ทำมือกลมๆ ไข่สักหนึ่งฟองหรือสองฟอง แบบเนี้ยวันละสามมื้อ เนื้อมึงไม่หาย แบบเนี้ยติดต่อกันทุกวัน เน้นปลา เน้นอกไก่ เน้นสัตว์ที่มันย่อยง่าย หรือพวกถั่วเหลืองก็ได้ ภูมิคุ้มกันมึงไม่ตก หุ่นมึงแม่งไม่พัง ข้อเข่าอยู่กับมึงอีกนาน อย่าเพิ่งรีบแชร์คลิปนี้ให้ใคร ให้เราอะไปทำก่อน